ตัวเราเองเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นตัวตนของเราเนี่ยเป็นแบบไหนมากกว่ากัน เราเป็นตัว E extrovert ที่ได้พลังจากการอยู่กับคนอื่นๆ หรือว่าเราเป็นคนตัว I introvert ที่ได้พลังจากการอยู่กับตัวเอง อยู่ในมุมของตัวเอง คนอาจจะถามว่าฉันมีทั้งสองอะทำยังไง เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ แต่เพียงแค่ว่าบุคลิกภาพของเขาเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้ในวิธีการของ เอ็ม บี ที ไอ เนี่ยเขาให้เราเลือกตัวที่เป็นเรามากที่สุด การมาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับเมื่อเราเข้าใจบุคลิกภาพของตัวเอง เราพยายามที่จะเรียนรู้และเข้าใจบุคลิกภาพของคนรอบข้างด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการอยู่ร่วมกันแบบสันติ
สวัสดีครับพี่น้องเราในสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ในเทศกาลธรรมดา วันนี้ในพระสารก็พูดถึงเหตุการณ์ทั่วไปนะครับในงานเลี้ยงในการที่แบบมีผู้คนมากมายมารับฟังการเทศสอนของพระเยซูเจ้า และพระองค์นั้นเทศบนภูเขามองเห็นผู้คนมากมาย การออกมานอกถิ่นทุรกันดารของชาวอิสราเอลในสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสของความยากลำบาก การอดอาหาร การเดินทางไกล การขาดแคลนอาหาร เพราะฉะนั้นย่อมเป็นภาระมากมายทีเดียวในการที่จะหาอาหารในสมัยนั้น เวลาที่มีผู้คนนั้นมามากมาย และโดยทั่วไปแล้วก็มักจะปล่อยให้แต่ละคนนั้นรับผิดชอบตัวเอง แต่ความสงสารของพระเยซูเจ้านั้นก็มีมากมาย จนกระทั่งว่าอะไรบรรดาสานุศิษย์ก็มองไม่เห็นเหมือนกับที่พระองค์เห็น พวกเขาบอกว่าปล่อยไปเถอะจะทำอย่างไรดี เรามีขนมปังแค่นี้เอง มีปลาแค่นี้จำนวนคนขนาดนี้เราจะทำได้อย่างไร ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น ในหนังสือพงศ์กษัตริย์นั้นได้พูดถึงเหตุการณ์ของการที่ชายคนหนึ่งนั้นนำขนมปังข้าวบาเล่มาเลี้ยงเอลิชาแล้วก็ผู้คนมากมาย แล้วก็บอกให้เอาขนมปังนี้มาแบ่งปัน พี่น้อง การเลี้ยงการเอาใจใส่ผู้คนนั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทั่วไปในความเป็นมนุษย์เวลาที่เราเห็นผู้คนมากมายการรับแขกเป็นวัฒนธรรมของชาวอิสราเอลและเช่นเดียวกันสำหรับคนไทยเช่นเดียวกันเมื่อเวลาผู้คนมาเราก็ต้องต้อนรับ ในขณะเดียวกันเป็นน้ำใจแต่ก็เป็นความยากลำบากด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้หลายๆครั้งการทวีอาหารของพระเยซูเจ้านั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับการดูแลแขกเหรื่อหรือผู้คน แต่การเลี้ยงดูพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเป็นเครื่องหมายถึงการประกาศถึงข่าวดีและพระอาณาจักรของพระองค์พระเป็นเจ้านั้นใส่ใจเชื้อเชิญไม่ใช่เฉพาะความรอดฝ่ายวิญญาณความรอดของพระเป็นเจ้านั้นมาถึงมนุษย์ตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ด้วยเหตุนี้เองทำไมการที่เราพูดถึงการประกาศข่าวดี พระศาสนจักรไม่ได้พูดถึงข่าวดีในพระวรสารไม่ได้พูดถึงพระอาณาจักรสวรรค์หรือความรอดหรือการทำบุญเหมือนอย่างที่ทั่วไปเขาพูดกันแต่พระศาสนจักรลงมือดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลคนยากจนดูแลเด็กกำพร้าหญิงม่ายดูแลบุคคลที่มีความยากจนในเรื่องอื่นๆด้วยเวลาที่เราพูดถึงความรอดนี้พูดถึงความรอดฝ่ายร่างกายฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายจิตใจ เพราะฉะนั้นพระศาสนจักรเองจึงมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของมนุษย์นั้นทั้งครบ สิ่งหนึ่งที่บรรดาสานุศิษย์นั้นประหลาดใจมากขึ้นไปกว่านั้นอีกว่าในขณะที่เขามีอาหารอยู่เพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนผู้คนมากมายที่เขาจะต้องเลี้ยงนั้นดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยแต่หลังจากที่ แจกจ่ายอาหารให้กับทุกคนแล้วทำไมอาหารถึงเหลืออยู่อีกมากมาย พี่น้องพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั้น ใจดี มีเมตตา แล้วก็เต็มเปี่ยม แม้แต่สำหรับชีวิตในโลกนี้ มีคำกล่าวนะครับ ว่าแม้ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้อาจจะไม่เพียงพอ อาจจะไม่เพียงพอสำหรับความรอดของคนคนเดียว แต่ในที่จริงแล้วสามารถแจกจ่ายแล้วก็ทำให้ทุกคนในโลกนี้อิ่มหนำมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยได้ ก็เช่นเดียวกันในขณะที่บรรดาสานุศิษย์กังวลคิดถึงตัวเองว่าอาหารที่ฉันมีอยู่อาจจะไม่พอสำหรับตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยแต่ถ้าเกิดเราลงมือกระทำด้วยจิตตารมณ์แห่งพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ที่ดูเหมือนว่าจะขาดแคลนแล้วความจริงเพียงพอสำหรับทุกๆคนเพื่อได้สัมผัสในความรักแห่งพระอาณาจักรของพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรเราเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
ก่อนพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแนะนำให้ยึดถือตามประเพณีโบราณ พ่อหวังว่า
Auspico che questo evento
โอลิมปิกในครั้งนี้จะสามารถเป็นสัญญาณของโลกที่จะเปิดกว้างมากขึ้น
possa essere segno del mondo inclusivo
รวมถึงบรรดานักกีฬาจะเป็นผู้ส่ง
che vogliamo costruire
สารแห่งสันติภาพ
e che gli atleti con la loro testimonianza sportiva
และแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชน
siano messaggeri di pace
โดยประจักษ์พยานด้านกีฬาของพวก เขา
e validi modelli per i giovani in particolare.
ตาม ประเพณีโบราณ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอาจเป็นโอกาสในการยุติการสู้รบในสงคราม
Secondo l'antica tradizione, le Olimpiadi siano occasione per stabilire
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาอย่าง
una tregua nelle guerre,
จริงใจต่อสันติภาพ
dimostrando una sincera volontà di pace.
โดยไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้น สมเด็จพระสันตะปาปาทรงแสดงความเห็นเกี่ยวกับพระวรสารประจำวันนี้ พระองค์ตรัสว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องใช้เวลาเพื่อหยุดสักครู่ในแต่ละวัน
Io mi so fermare durante le mie giornate?
พ่อรู้วิธีในการ หยุดพักระหว่างวันของพ่อหรือไม่
So prendermi un momento
พ่อรู้วิธีใช้เวลา สักครู่เพื่ออยู่กับตัวเองและ
per stare con me stesso,
กับพระเจ้า
stare con il Signore, oppure sono sempre preso dalla fretta,
หรือบางทีพ่อ มักจะวุ่นวายอยู่กับความเร่งรีบในการทำ สิ่งต่างๆอยู่เสมอ
preso dalla fretta,
แล้วพวก ลูก
la fretta per le cose a fare?
รู้วิธีค้นหาทะเลทราย ท่ามกลางเสียงอึกกระทึก
Sappiamo trovare un po' di deserto interiore
และในกิจกรรมต่างๆ
in mezzo ai rumori e alle attività di ogni giorno?
ในแต่ละวันหรือ ไม่ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญในการไม่ตกเป็นเหยื่อของการเคลื่อนไหว แต่ให้เราเรียนรู้ที่จะสงบนิ่งเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้คนรอบข้าง วันหยุดช่วงฤดูร้อนของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสในปีนี้ นอกจากปราศจากการประชุม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงสานต่อสิ่งที่กลายเป็นธรรมเนียมประจำปี นั่นคือการเสด็จเยือนค่ายฤดูร้อนของวาติกัน ในบริเวณสนามกีฬาแห่งหนึ่งภายในนครรัฐวาติกัน สมเด็จพระสันตะปาปาทรงทักทายกับบรรดาเยาวชนที่มาช่วยเป็นผู้นำกิจกรรมต่างๆเป็นครั้งแรก พวกลูกบางคนก็เคยเป็นเด็กที่มาค่าย นี้มาก่อน
Siete stati bambini prima, adesso
ตอนนี้ พวกลูกได้เป็นพี่เลี้ยง
siete collaboratori
และคอยช่วยเหลือในการจัดค่ายครั้งนี้
e aiutate questo.
ขอบคุณมาก
Grazie.
นี่เป็นงานที่สวยงาม
È un lavoro bello, un lavoro di far crescere, un lavoro di accompagnare.
เป็นงานแห่งการเติบโต เป็นงานที่ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน
Ti ringrazio tanto.
พ่อขอบคุณพวกลูกเป็นอย่างยิ่ง เป็นเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงทำเมื่อทรงพบปะกับบรรดาเด็กและเยาวชน สมเด็จพระสันตะปาปาทรงอุทิศเวลาเพื่อตอบคำถามของเด็กๆ รวมถึงสองคำถามที่ถามพระองค์ว่าเมื่อสมัยพระองค์ทรงเป็นเด็กทรงใช้เวลาในช่วงวันหยุดฤดูร้อนอย่างไร พวกเราทั้งสี่คนจะไปบ้านปู่ย่าตายาย สองคนไปที่บ้านของตากับยาย และที่เหลือก็ไปบ้านปู่กับย่า แล้วพวกเราก็สลับกันในอีกเดือนหนึ่ง พวกเราเคยไปเที่ยวพักผ่อนกับปู่ย่าตายายของเรา มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก พ่อโชคดีที่มีพวกท่านทั้งสี่คน จนกระทั่งพ่ออายุได้สิบหกปี สำหรับอีกหนึ่งคำถามคือ เยาวชนสามารถเป็นผู้สร้างสันติในโลกที่เต็มไปด้วยสงครามได้อย่างไร การสร้างสันติภาพเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและสวยงามที่สุดในชีวิต รวมถึงพวกลูกต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะสร้างสันติภาพภายในบ้าน เช่น เมื่อลูกทะเลาะกับพี่น้อง และมีความรู้สึกโกรธ จงอย่าเข้านอนโดยไม่คืนดีกัน พวกลูกเข้าใจใช่ไหม
Mai andare a letto senza fare la pace. L'avete capito?
ค่ะ ครับ
Lo diciamo tutti insieme.
พวกลูกทุกคนจงกล่าวพร้อมกัน
Andare a letto
จงอย่าเข้านอน โดยไม่คืนดีกัน
senza fare la pace.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่านี่เป็นภารกิจสำหรับทุกคน ตั้งแต่เด็กเล็กๆ ไปจนถึงบรรดาผู้ปกครอง ทั้งนี้ในช่วงท้ายของการเข้าพบ เด็กๆทั้ง สามร้อย คนได้ร่วมกันปล่อยลูกโป่งที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ พร้อมกับพระดำรัสของสมเด็จพระสันตะปาปาที่ว่า ลูกมีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า
งั้น เอ็ม บี ที ไอ ก็คือ Myers and Briggs Type Indicator เนี่ยนะครับก็เป็นการต่อยอดมาจากแนวคิดของคาร์ล จุงนะครับในเรื่องของเอ่อ เอ่อการจำแนก pattern หรือว่ารูปแบบของบุคลิกภาพเนี่ยนะครับซึ่งในแบบทดสอบนี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามี แปด ตัวแบ่งออกเป็นคู่ๆนะครับแล้วก็ให้คนที่ มาทำ test เนี่ยมาทำแบบทดสอบเนี่ยนะครับก็ก็อาจจะต้องตอบคำถามเยอะหน่อยเพื่อที่จะได้เห็นว่าในแต่ละคู่นั้นเนี่ยตัวไหนมันเด่นตัวไหนมันชัดเจนที่เป็นตัวเราใกล้เคียงตัวเรามากที่สุด เมื่อได้ออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวอักษรสี่ตัวเอามาเรียงกันนะครับเพื่อเอาไปเทียบอีกทีหนึ่งว่าในสิบหกแบบเมื่อเรียงออกมาแล้วเนี่ยในสิบหกแบบเนี่ย อันไหนเป็นบุคลิกภาพของเราผ่านการใช้แบบทดสอบนี้นะครับคู่แรกเนี่ยก็ก็น่าสนใจมากๆนะครับ เอ่อ เอ็ม บี ที ไอ พูดถึงการปฏิสัมพันธ์กับโลก ในคนสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มแรกที่ใช้ตัวอักษรตัว E ก็คือ extrovert คนกลุ่มนี้เนี่ยได้พลังจากการอยู่กับคนอื่นๆอยู่กับสังคมอยู่กับสภาพแวดล้อม การอยู่กับตัวเองทำให้เขารู้สึกว่าห่อเหี่ยวว่าง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนตัว E หรือว่า extrovert ที่เราเห็นในในบุคคลรอบข้างเราเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ชอบพูดคุยชอบอยู่กับเพื่อนฝูงนะครับเพราะว่าเขาได้รับพลังจากจากตรงนั้นซึ่งต่างจากคนตัว I หรือว่า introvert นะครับซึ่ง introvert เนี่ยชอบอยู่กับตัวเองทำงานในมุมของตัวเองอยู่เงียบๆค่อนข้างเป็นปัจเจกมากๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนตัว I เนี่ยได้รับพลังจากการอยู่กับตัวเองมากกว่าการอยู่กับเพื่อนผู้อื่น เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูผู้คนที่อยู่รอบข้างเราหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นตัวตนของเราเนี่ยเป็นแบบไหนมากกว่ากัน เราเป็นตัว E extrovert ที่ได้พลังจากการอยู่กับคนอื่นๆ อยู่กับสังคม อยู่กับสภาพแวดล้อมไหม หรือว่าเราเป็นคนตัว I introvert ที่ได้พลังจากการอยู่กับตัวเอง อยู่ในมุมของตัวเอง คนอาจจะถามว่าฉันมีทั้งสองอะทำยังไง ผมหนูมีทั้งสองแบบเป็นยังไง ซึ่งจริงๆในในในวิธีการของ เอ็ม บี ที ไอ เนี่ย เขาให้เราเลือกตัวที่เป็นเรามากที่สุดนะครับ ซึ่งในโลกของความเป็นจริงเนี่ย คนตัว E ก็อาจจะมีบางมุมที่อยากเป็นตัว I หรือว่าอยากอยู่เงียบๆบ้างก็มี หรือคนที่เป็นบุคลิกภาพแบบตัว I ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีสังคม จะไม่พบปะเพื่อนฝูงเลยก็ไม่ใช่นะครับ แต่เพียงแค่ว่าอะไรเนี่ยมันเด่นมากกว่ากัน มันชัดเจนมากกว่ากัน คนคนที่เป็นลักษณะแบบ introvert ก็คือเป็นคนที่เลือกหรือว่ามีความความชอบ หรือว่ามีแพทเทิร์นรูปแบบชีวิตที่ชอบที่จะ ดำเนินชีวิตด้วยตัวเขาเอง อยู่ในมุมเงียบๆของเขาเองเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หล่อหลอม บุคลิกภาพคือสิ่งที่ถูกหล่อหลอมมาปีแล้วปีเล่าจนเป็นตัวตนของเขา เพราะฉะนั้นคนที่ชอบทำงานคนเดียว คนที่ชอบไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยที่เราเห็นบางทีไปดูหนังคนเดียวก็ได้ ไปคอนเสิร์ตคนเดียวก็ได้ เห็นไหมกินข้าวคนเดียวก็ยังมีความสุขได้เนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ แต่เพียงแค่ว่าบุคลิกภาพของเขาเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้ ซึ่งต่างจากถ้าบอกว่าเราคนที่ที่เรามองคนที่บอกต่อต้านสังคม เป็นคนหัวรุนแรง เป็นคนที่ไม่เอาสังคมแล้วเนี่ย อันนี้ในในเชิงของจิตวิทยาเนี่ยเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่อาจจะบอกว่า ผิดเพี้ยนไปในระบบการคิดการมอง หรือว่าทัศนคติที่มีต่อสังคมและมีต่อโลกใบนี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็น เป็นความแตกต่างที่อาจจะ บอกได้คร่าวๆนะครับ ระหว่างคนที่มีบุคลิกภาพแบบตัว I กับคนที่อาจจะบอกว่า มีภาวะของการต่อต้านสังคม แล้วก็ปฏิเสธ ในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมครับ คู่ที่สองเนี่ยนะครับใน เอ็ม บี ที ไอ ก็เราใช้ตัว S กับตัว N ตัว S มาจากคำว่า sensing นะครับ ก็คือผัสสะหรือว่าประสาทสัมผัส นั้นคนที่เป็นกลุ่มตัว S เนี่ยก็จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยประสาทสัมผัส ก็คือได้มองเห็นได้ยินได้กลิ่น ได้สัมผัสรส ได้สัมผัสสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยอยู่กับอะไรที่มันค่อนข้าง practical ที่มันที่มันเป็นจริงอ่ะข้อมูลที่เห็นได้จริงอ่ะนะครับที่อยู่รอบตัวเรา เช่นรถมันวิ่งบนถนนอ่านี่เป็นเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ด้วยด้วยผัสสะด้วยประสาทสัมผัสที่เขามี เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะอยู่ในการรับข้อมูลที่จับต้องได้ที่เป็นจริงที่เห็นจริง ซึ่งต่างจากคนที่เป็นตัว N ที่ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า intuition ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ญาณหยั่งรู้นะครับ ถ้าจะแปลให้ง่ายกว่านั้นอีกก็คือเป็นกลุ่มคนที่รับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยการใช้จินตนาการ การคาดเดา การคาดคะเน ซึ่งอาจจะบอกว่าอยู่เหนือ ข้อเท็จจริงที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะแตกต่างกันระหว่างคนตัว S กับคนตัว N เห็นไหมครับ คนตัว S เนี่ยพอใจละกับข้อมูลที่เขาหาได้เนี่ยรอบตัวที่มองเห็นได้จับต้องได้ รับรู้ได้ เขาโอเคกับตรงนั้นแล้ว เขาจะไม่ไปเกินกว่านั้นนะครับแต่คนที่เป็นตัว N ที่ใช้ intuition ใช้ญาณหยั่งรู้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อาจจะบอกว่าไม่เชิงเพ้อเจ้อนะครับ แต่เขาคิดจินตนาการไปถึงสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ เหนือความเป็นจริงไปอีก นะครับยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น คนที่เป็นกลุ่มตัว S ก็มองดูรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนน ก็เข้าใจได้ว่าเออเมื่อเราพูดถึงรถยนต์ มันก็คือสิ่งที่วิ่งอยู่บนถนนถูกไหมครับ ส่วนคนที่เป็นตัว N เนี่ยเขาอาจจะคิดเกินไปกว่านั้น เช่นรถจริงๆ มันก็น่าจะติดปีกแล้วก็บินได้ด้วยนะ นะฮะนี่คือคืออาจจะเป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่ทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ใช้ผัสสะประสาทสัมผัสในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารแบบตัว S กับคนที่ใช้ตัว N คือ intuition ญาณหยั่งรู้ในการรับข้อมูลข่าวสาร ก็คือผ่านทางการคาดคะเนคาดเดา หรือว่าจินตนาการต่างๆ ที่ ไกลไปกว่าข้อเท็จจริงที่มีอยู่ครับผมคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามก็น่าสนใจ คู่ที่สามเนี่ยมันอยู่ในโจทย์ของกระบวนการตัดสินใจแล้วนะครับว่าเราใช้หรือว่าเราอยู่ในกลุ่มตัว T หรือกลุ่มตัว F T คือ thinking ครับ คือบุคคลที่ใช้เหตุและผลนะครับนำหน้าในการตัดสินใจต่างๆ ส่วนตัว F ก็ง่ายๆครับ feeling คือคนที่ใช้อารมณ์ความรู้สึก นำหน้าในการตัดสินใจต่างๆของชีวิต ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ระหว่างคนสองกลุ่มนี้ สมมติว่าเราเดินไปด้วยกันกับเพื่อนนะครับ แล้วเราเห็นขอทานนั่งอยู่ที่สะพานลอยเนี่ย คนที่เป็นตัว T thinking เนี่ย ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรต้องผ่านเหตุผลก่อน เหตุผลต้องนำก่อน นะอันนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่มี feeling นะครับ เขามีแต่ว่าเขามักที่จะให้เหตุผลนำอารมณ์ความรู้สึกก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะคิดแล้วว่าคนที่นั่งขอทานตรงนี้เนี่ยเขาลำบากจริงไหม เขาพิการจริงหรือเปล่า เราควรช่วยเขาไหม เขาน่าจะทำอย่างอื่นได้ไหม เห็นไหมครับ คนที่เป็นตัว T ก็มักจะให้ตัวนี้นำ ส่วนคนที่เป็น feeling ยังไงครับ ควักเงินให้เลย ถ้าเห็นว่าน่าสงสารให้เลย เพราะให้ feeling นำให้ความรู้สึกนำ เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจของผู้คนเนี่ย ถ้าเราจะสำรวจตัวเองหรือว่าใช้แบบทดสอบนี้เนี่ยนะครับ ในการที่จะเข้าใจ บุคลิกภาพของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยในสถานการณ์ต่างๆ เมื่อเราต้องตัดสินใจเนี่ยเราให้ตัว T หรือตัว F เป็นตัวนำ เราให้เหตุและผลนำไหม ถ้าใช่ ถ้ามันเป็นบ่อยๆ เสมอๆ นั้นเราอยู่ในตัว T แต่ถ้าเราให้อารมณ์ความรู้สึกเรานำตลอดเวลาหรือนำเสมอๆ เราก็จะอยู่ในตัว F นะครับในแบบทดสอบนี้ครับผม
อืมแล้วแบบทดสอบตัวเนี้ยค่ะคุณพ่อ
ครับ
มันถูกนำมาใช้ในด้านไหนบ้างในชีวิตนะคะ
จริงๆก็มันเมื่อเมื่อเราทำครบแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนภาพรวมของบุคลิกภาพของเรา คนที่ไปทำเทสเนี่ยก็มีความมุ่งหวังที่อาจจะคล้ายๆกันบ้างนะครับเพื่อเข้าใจตัวเองเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการหาอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองหรือเพื่อที่จะเข้าใจบุคคลรอบข้างเราด้วยนะครับซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้า อยากจะพูดให้มันครบหน่อยก็จะมีคู่สุดท้ายที่อยากจะแบ่งปันด้วยเช่นเดียวกันนะครับคู่สุดท้ายเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิตเนี่ยว่าเราใช้วิถีการดำเนินชีวิตแบบตัว J หรือแบบตัว P นะครับตัว J ก็คือ judging ไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่ชอบตัดสินผู้อื่นนะครับ judging ในที่นี้นะครับมันหมายถึงคนที่อาจจะบอกว่าชอบอะไรที่เป็นระเบียบแบบแผน นะครับเช่นมีตารางมาให้เลยรู้ว่าชีวิตฉันเนี่ยนะครับ <laughs> ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยคนที่เป็นตัว J เนี่ยจะรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่า เราสามารถที่จะควบคุมบริหารจัดการชีวิตได้เมื่อเรารู้ว่าตารางชีวิตของเราในแต่ละวันจะเป็นยังไงหรือว่า เราจะไปทำอะไรจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วรู้สึกว่ามันมีมันมีตารางมีระบบระเบียบออกมาแล้วเนี่ยเขาจะชอบนะครับส่วนคนที่เป็นตัว P เนี่ยนะครับ ที่เราใช้ภาษาอังกฤษว่า perception เนี่ยนะครับแปลว่าบุคคลที่ชอบที่จะมีวิถีชีวิตที่ยืดหยุ่น ไม่ชอบอะไรที่จะต้องไปติดกับอยู่กับกรอบหรือว่าระเบียบแบบแผนมากจนเกินไป ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆแล้วกันนะครับเช่น กลุ่มเพื่อนนักศึกษาไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับ ถ้าหัวหน้ากลุ่มบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมีวันหยุดเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะ แล้วไม่มีตารางอะไรออกมาเลยนะครับไม่บอกเลยว่าจะไปเที่ยวไหนด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ คนตัวเจนี่อึดอัดมาก เพราะไม่รู้จะบริหารจัดการชีวิตยังไงไม่มีอะไรออกมาเลยไม่มีตารางไม่รู้เลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่จะทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนตัว J อึดอัด ส่วนคนตัว P เป็นยังไงครับไม่เป็นไรครับไปก่อน เพราะเขารู้สึกว่า เขามีความยืดหยุ่นกับทุกสิ่ง นะเก็บใส่เก็บของใส่กระเป๋าได้เลยนะจะไปที่ไหนตารางไม่เป็นไรไม่ต้องบอกหนึ่ง สอง สาม สี่ไปได้หมดนะครับหรือแม้แต่ไปถึงที่แล้วเนี่ยนะสมมติว่าเราจะไปเที่ยวอุทยานด้วยกันนะพอไปจอดรถปุ๊บอ้าวป้ายเขียนว่า หยุดช่วงนี้หยุดทำการ คนตัวเจเนี่ยนะครับถึงขั้นที่จะโมโหขึ้นมาได้เลยนะ เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำการบ้านมาก่อน ทำไมไม่ตรวจสอบมาก่อนเห็นไหมครับคนตัวเจจะหงุดหงิดขึ้นมาทันทีส่วนคนตัว P เป็นยังไงครับเฮ้ยไม่เป็นไรป้ายหน้าก็มีขับไปอีกสิเดี๋ยวก็เจอป้ายฟ้าฟ้ามีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วเยอะแยะไปหมดเห็นไหมครับเนี่ยเวลาที่เราอยู่ร่วมกันเราจะเห็นเลยว่า บุคลิกภาพตัวไหน หรือว่าในแต่ละคู่เนี่ยเพื่อนเราคนรอบข้างเราหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นตัวนำการปฏิสัมพันธ์ของเราที่มีต่อโลกใบนี้เป็นยังไงเป็นตัว E หรือตัว I การรับรู้ข้อมูลข่าวสารของเราเนี่ยเป็นตัว S หรือเป็นตัว N กระบวนการตัดสินใจของเราเราใช้ T นำหรือใช้ F นำและคู่สุดท้ายวิถีการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเป็นแบบตัว J ไหมที่เน้นระเบียบแบบแผนควบคุมได้หรือตัว P perception ที่รู้สึกว่าอะไรก็ได้ยืดหยุ่นได้ปรับเปลี่ยนได้เสมอ เมื่อได้ครบนะครับทั้งสี่ตัวแล้วเนี่ยเอามาเรียงเรียงร้อยต่อกันไปแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาไปเทียบดูได้ในตารางของการเอ่อเรียกว่าตารางของ เอ็ม บี ที ไอ ที่อธิบายนะครับแต่ละบุคลิกภาพออกมาเป็น สิบหก แบบใหญ่ๆนี่ก็คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับของ เอ็ม บี ที ไอ แล้วก็เราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เป็นอย่างดีเพื่อที่จะรู้จักตัวเองให้มากขึ้นรู้จักบุคลิกภาพของเราว่าเราเป็นคนแบบไหนและเราจะได้หาวิธีการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างสมดุลให้ได้
ค่ะ อย่างที่คุณพ่อเล่าให้เราฟังมาทั้งหมดนะคะ คือเราจะเห็นว่าบุคลิกภาพเนี่ยมันมีความแบบ
ครับ
คือทั้งสี่คู่อ่ะมันจะมีความตรงข้ามกันในแต่ละคู่ใช่ไหมคะ
อือฮึ ครับ
มันจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิตร่วมกัน
อือฮึ
ในสังคม
ครับ
อยากจะให้คุณพ่อค่ะช่วยอธิบายนิดนึงอะค่ะในการที่เราจะสามารถที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยบุคลิกภาพที่มีความแตกต่างกันนะคะคุณพ่อ
ครับผมมองเป็นความท้าทายเนาะเพราะว่าความแตกต่างความหลากหลายของผู้คนเนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายแล้วมันก็มีความสวยงามอยู่นะครับถ้าเรามองในมิติของเอ่อความหลากหลายของผู้คนเนี่ยนะครับด้วยสายตาแห่งความหวังนะครับว่าเราเนี่ยจะนำข้อแตกต่างเหล่านี้เนี่ยมาเสริมสร้างกันและกันได้เนี่ยมันก็เป็นจุดดีนะครับแต่ถ้าเรามองว่าความแตกต่างเนี่ยมันจะนำความแตกแยกความขัดแย้งมาให้มันก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้ใช้ความหลากหลายความแตกต่างของผู้คนเนี่ยนะครับในเชิงบวก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองดูว่าเราจะใช้ประโยชน์อย่างไรการมาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับเมื่อเราเข้าใจบุคลิกภาพของตัวเองเราพยายามที่จะเรียนรู้และเข้าใจบุคลิกภาพของคนรอบข้างด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการอยู่ร่วมกันแบบสันติคำที่ผมมักจะใช้เสมอๆเนี่ยเวลาที่ผมพูดถึงบุคลิกภาพก็ดีหรือว่าการดำเนินชีวิตในเชิงจิตวิทยาก็ดีก็คือคำว่า balance คือสมดุลเราต้องพบค้นหาให้ได้ว่าสมดุลมันอยู่ที่ไหนเช่นสมมุติถ้าเราค้นพบนะครับจากจากแบบทดสอบนี้ก็ได้ว่าเราเป็นคนตัว E extrovert เราชอบแบบเป็นสายที่ชอบพบปะเพื่อนฝูงมีความสุขกับการอยู่กับสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับถ้าเราไปจนสุดโต่งมากเกินไปก็ไม่ดี เราก็จะมองคนที่เป็นตัว I อีกรูปแบบหนึ่งว่าทำไมต้องเก็บตัวขนาดนั้นทำไมต้องอยู่ในโลกของตัวเองตลอดเวลาทำไมไม่รู้จักออกมาหาเพื่อนฝูงบ้างเห็นไหมครับอันเนี้ย ความขัดแย้งมันเกิดได้ความท้าทายมันเกิดได้ในวันที่เราไม่เข้าใจเขา และไม่รู้ในการสร้างสมดุลให้กับตัวเองด้วยซ้ำไปเห็นไหมครับปัญหาก็จะเกิดความท้าทายก็จะเกิด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนตัว I ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าจะมองคนตัว E ว่าเอ๊ะทำไมชอบที่จะไปสนุกสนานตลอดเวลาชอบที่จะไปสุงสิงกับผู้คนตลอดเวลาไม่อยู่กับตัวเองบ้างเลยเหรอเห็นไหมครับถ้าตัว I มีทัศนคติและมุมมองที่สุดโต่งเกินไปไม่สร้างสมดุลให้ตัวเองไม่สร้างสมดุลให้กับคนอื่นๆด้วยเนี่ยการอยู่ร่วมกันก็ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองทั้งสองกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องพยายามหาจุดสมดุลที่จะมาอยู่ร่วมกันให้ได้ เห็นไหมครับหรือคนที่ใช้ตัว S ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารซึ่งต่างจากคนที่ใช้ตัว N เห็นไหมครับคนที่บอกว่าต้องเอาข้อมูลที่เป๊ะที่จับต้องได้เท่านั้นนะ จินตนาการความคาดหวังคาดคะเนฉันไม่เอาเลยก็ไม่ได้ หรือคนที่จะบอกว่าฉันจินตนาการอย่างเดียวเลยนะ ข้อเท็จจริงฉันไม่เอาเลย สุดโต่งกันไปก็ไม่ดีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันต้องหาจุดสมดุล ในการอยู่ร่วมกันแล้วก็เข้าใจเขาว่าเออเพราะว่าบุคลิกภาพแบบนี้ไงเขาเลยมีแนวคิดแบบนี้เขาเลยมีการตัดสินใจแบบนี้เขาเลยมีวิถีชีวิตแบบนี้เมื่อเราใจกว้างพอนะครับต่อความแตกต่างของบุคลิกภาพของผู้คนเนี่ยก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ง่ายขึ้น
สุดท้ายนี้นะคะคุณพ่ออยากให้คุณพ่อฝากถึงแบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ เนี้ยค่ะ
ครับผม
ว่าเราควรที่จะทำแบบทดสอบตัวเนี้ยเพื่ออะไร
แบบทดสอบตรงนี้เนี่ยมันก็ มันมันมันมีแบบออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปหาดูได้ล่ะมันมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับถ้าเราสนใจที่จะลองเข้าไปทำดูเนี่ยผมว่ามันก็ดี มันจะช่วยให้เราอย่างน้อยๆก็ได้เห็นภาพนะครับคร่าวๆว่าเราเป็นคนที่มี บุคลิกภาพแบบไหนนะครับแล้วก็คำอธิบายของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในสิบหกแบบลองทำดูแล้วเราก็จะได้สี่ตัวอักษรมาเรียงกันแล้วก็เอาสี่ตัวอักษรนี่แหละไปเทียบดูนะครับในตาราง จำแนก บุคลิกภาพทั้งสิบหกแบบของ เอ็ม บี ที ไอ และผมเชื่อว่านะครับไม่มากก็น้อยแหละนะครับศาสตร์แต่ละศาสตร์มันมีประโยชน์ของมันนะครับ เอ็ม บี ที ไอ ก็มีประโยชน์ที่จะช่วยให้เรานั้นได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจเพื่อนผู้อื่นมากขึ้นเรียนรู้นะครับว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยในสังคมผู้คนก็มีความแตกต่างทางด้านบุคลิกภาพพอสมควรบางคนก็อาจจะเหมือนเราบ้างอาจจะคล้ายเราบ้างบางคนก็อาจจะแตกต่างกันไปเลยหรือว่าตรงกันข้ามกับเราไปเลยในบางมิติในบางมุมเนี่ยนะครับ เอ็ม บี ที ไอ จะช่วยให้เราเห็นตรงนี้แล้วก็จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตได้ดีขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ